สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกิมจิที่ทำเมื่อวานนี้นะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงค่ะ ชิมกันเลยนะคะ อันนี้หั่นมาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้มันเป็นชิ้นแบบทำทั้งต้นเลย พอกินได้อยู่นะคะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวนิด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 เค็มหน่อยหน่อย แล้วก็มีความเผ็ดนิดนึง เพราะว่าไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ เพราะเป็นคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ถือว่าพอกินได้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติของกิมจิจริงๆนี่มันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไม่เคยกินเลย ครั้งแรกที่นึกอยากกินแล้วก็อยากจะลองทำดู ผักก็มีความกรอบอยู่นะคะ แล้วก็มีความหอมของขิง ปกติก็คือเป็นคนชอบกินขิงอยู่แล้ว ก็ถือว่า พอกินได้ค่ะ อืม ลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครอยากกิน ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ